โอเค วันนี้จะมาเล่น Hollow Knight กัน Start เกม ตัวเอกโดนจับเหรอ พุทธ ภาพอย่างสวยอ่ะ หนีออกมาได้ ล่วงหมดเลย ปาลุม เกือบโดนหัว เกือบตายด้วยดาบตัวเองแล้ว กระโดด ฟัน ทำอะไรได้บ้างเนี่ย นี่อะไรโจมตีหนักเหรอ ฟันเถาวัลย์เพื่อออกไป เอา เอาเอาเอา ไอ้หนอนไอ้หนอน หนอน อืม หรอก ผมนักใช่ไหมผมนัก ว่า easy easy ตอนแรกๆมันก็ easy อะนะ โดดโดด มันล็อกแมนนะชัด ทางนี้ไปได้ไหม ไปไม่ได้ โอ้ล่วงล่วงโอ้ย มันต้องกัดจังหวะดีๆนะเนี่ย นี่อะไรอ่ะ B อ๋อถ้า อ๋อถ้าเกิดว่ามันเต็มมันสามารถเติมพลังได้ แล้วเติมได้เต็มด้วยนะ ก็แจ่มดีครับแบบเนี้ย ฟังฟัง มีเก็บเหรียญด้วย easy ครับ easy น่ามีอะไรเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าโอ้ย มันแดดไม่ได้ไงวะ แสดงว่าต้องกระโดดนะ ทางนี้ไปได้ไม่เอาขึ้นบนก่อน เก็บองุ่น ต้องฟันใช่ไหม ได้อะไรอ่ะ มอสเบอร์รี่มอสเบอร์รี่ทำอะไรได้ กดทำอะไรไม่ได้ลงมาลงมา ไปต่อ อะไรอ่ะ เสียงเหมือนมีใครมา อ๋อเราเดินไม่ค่อย อะไรเนี่ย เดินไม่ได้ด้วย Fairy Fairy ฟัน fairy ไม่ได้ ถ้าโดดลงไปตายไหมเนี่ย กดโฮเพื่อดูข้างล่าง ข้างล่างมีของด้วยดิ เค้ก กดบน แล้วไง Fairy Rosary Sting ถ้าลงไปจะตายไหมเนี่ย ไปก่อนดีกว่า เอาทางง่ายๆก่อนดีกว่า เดี๋ยวนะไม่มาดูข้างล่างได้ไม่ใช่หรอ ถ้าดูข้างล่างลองลงแล้วดูข้างล่างใหม่ดิ อันนี้หลุมแน่นอนนะดิ หลุมใช่ไหมเนี่ย เฮ้ยเหมือนจะมีทางนะ ไม่เอาอ่ะมันดูแบบ มันดูแบบน่าจะอันตราย ไปทางนี้ก่อนดีกว่า โอ้โหแบบกว้างบอสไปเนี่ยนกฮูกปะเนี่ย อะไรเดี๋ยวดูสิขึ้นไม่ได้ สูงเกินไป โอเคตัวนี้อ่อนตัวนี้อ่อน ตัวนี้อ่อน มีหนาม เฮ้ย อะไรอะเอา เฮ้ยไม่ตายว่ะ เอาตายตาย เก็บเหรียญเก็บเหรียญเอาเหรียญก่อน โลบไว้ก่อนครับ ลองไปเรื่อยๆเลยดีกว่า เดี๋ยวมีให้เก็บ เอาอุ้ยอุ้ยอันนี้ลงไปเก็บหนอนได้ให้ไปเก็บไอ้นกฮูก เจ้านกฮูกเจ้านกฮูกเดี๋ยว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  เดี๋ยวอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งเฮ้ยเก็บไปอ่ะ อ๋อจุดฟาร์มเหรียญโอเคโอ้โหเหรียญเพียบ ไอ้นี่มันอะไรมันโดดได้ไหมเนี่ย ไปเรื่อยเลย ทางเยอะจัด แล้วมันมีแผนที่ไหมเนี่ย อันนี้อะไรอ่ะกดโฮ ไว้เทศเหรอ ไม่รู้ไปก่อน จิบจิบอ่าตัวแบบนี้จิบจิบ มีองุ่น ฟันได้ไหมเนี่ย อุ้ย เฮ้ยไม่ถึง วิทางมันเยอะมากเลยเนี่ย มันไปได้แทบจะทุกทางเลยอะแล้วโอ้โหจะหลงไหมเนี่ย อ่ะงั้นขวาก่อนแล้วกันเอาเกิดใหม่ด้วย เอาเกิดใหม่เกิดใหม่ก็ฟันใหม่สิครับ นี่อะไรลง อ๋อมันวนมาตรงนี้ ตรงนี้หยิบเอ้ย โอ้ย อืม เฮ้ยเฮ้ยเอ้ย ไอ้ตรงที่เราผ่านมาป่าวะเนี่ยใช่ใช่ใช่ ไม่เอาเหรียญก็ได้วะ เหรียญเยอะจัด เก็บไม่ทัน อ๋อวนมาตรงนี้ ทางมันวนวน เฮ้ย ไปทางนี้ได้ ไปได้ไหมเนี่ย อ๋อมันรถปิดอยู่ แต่มาตอนหลังได้ ไปก่อน อะไรแล้วเนี่ย อ๋อไอ้ที่กระเด็นไปเมื่อกี้ กระโดดข้ามทางนี้ก่อนเลยดีกว่า โอ้ไอ้นี่แม่ง ไอ้นี่แม่งโหดแฮะ โอ้ย รู้ทั้งรู้ อืม กระโดดสองชั้นไม่ได้ไงงง ฟันได้เปล่าฟันได้มาให้ให้มาเก็บเหรียญแค่เนี้ย โอ้โหมันคุ้มไหมเนี่ย ไปทางอื่นเลยดีกว่า มันมีทาง มันมีทางให้เราไปทางซ้ายแล้วก็ลง เดี๋ยวเราปีนขึ้นไปวิ่งไปทางซ้ายก่อนเอ้า เอ้าโอ้โห เมื่อกี้ต้องกดอะไรวะ เมื่อกี้ต้องกดอะไรเพิ่มพลังวะ กดอะไรเพิ่มพลังวะ นี่ อ๋อมันไม่เต็ม กด โอ เพิ่มพลัง นี่เนี่ยทางซ้ายทางซ้ายกระโดดไปสิเฮ้ยเดี๋ยวดูข้างล่างก่อน โอ้ลึกลึกลึก ก่อนเนี่ย จะตันนะเนี่ยไม่ตันไม่ตัน ไปต่อไปต่อบอสไหมเนี่ยไปให้ ไปให้ตรงนี้นี่เอง ตรงนี้นี่เองตรงนี้นี่เองแล้วพลังไม่เต็มด้วย นี่เหมือนจะบอสนะเนี่ย เป็นอะไรครับ ตื่นตื่นมา ดูลานมันกว้างๆนะเนี่ย อะไรโอ้เติมพลัง เติมพลังก็แจ่มเลย เติมดีป่ะ เปลี่ยนได้ไหม กดลง เอ๊ะ ตอนแรกให้กดขึ้น ต่อขึ้นก็ได้ลงก็ได้โอเคมี save ไหม save ไม่ auto อยู่แล้วเนาะ นี้ นี้อาวุธเรา รถเสลีย อะไรก็ไม่รู้เนี่ย ป่ะป่ะป่ะ เดี๋ยวนะ ไปไปอยากเจอบอสเต็มทนแล้วเนี่ย เหมือนทางเข้าบอสใช่ไหมเนี่ย มีสองชั้นด้วย แน่นอนอย่างเงี้ยใช่ไหมนั่นไง โอ้ อะไรอะไรอะไร ไม่ง่ายมากลูก ไอ้โอ้ยแค่บอสแรกบอสแรกบอสแรกจะไปทำอะไรโอ้ย ไม่มีลูกด้วยเหรอ ค่อยค่อยตอดค่อยค่อยตอด ไหนไหนไหน อุ้ยอุ้ยท่าอะไรอ่ะ อุ้ย โอ้ย โอ้ อะไรอะไรอะไรเฮ้ยเมื่อกี้มันท่าอะไรวะ เฮ้ยอย่าเอาลูกมาดิ เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาลูกมาอีกแล้ว เอาลูกมามาเอ้ยเฮ้ยท่าเนี้ยท่าเนี้ยท่าเนี้ยท่าอะไรวะ โอ้โหชนะแล้วครับบอสแรก โอ้โห easy นะ ไหนมี drop อะไรไหม มี drop อะไรไหมครับ เขาไม่ drop อะไรเลยเหรอ ไม่ drop อะไรเลยเหรอ ไม่มีอะไรเลย ปัดโทษ เป็นไงเนี่ย นี่นี่มันคืออะไรดูดิ เอ้า ไม่ปีนขึ้นมาวะ ไม่ขอลงไปก่อนได้ไหม ขอลงไปก่อน อะไร ไม่ปีนขึ้นไปเหรอ เติมพลังก่อนได้ไหม อ่ะปีนก่อนก็ได้ เอาไม่ drop อะไรเลยว่ะ เฮ้ย นี่มันก็เดินลำบากนะเนี่ย หรือว่าเมื่อกี้มันไม่ใช่บอสวะ
Hey.
อ้าวตัวอะไรวะเนี่ย
Oh. Hello.
ด้วงเหรอ
Ababa. Memero. Huh? Joe Manel.
Mm, Hironare.
Orala.
Tamia Yen.
Menido.
Nesvia.
Joe Manel.
ว่าตัวเอกเรามัน
Fine. Fine.
มันเป็นผู้หญิงเหรอ เสียงเหมือนผู้หญิงเลยนะ ปีก ขอกระโดดข้ามไปก่อนนะ ไปไม่ได้ ฟันได้ไหมฟันไม่ได้ ขอคุยก่อนแล้วกัน
Oh, alelo.
Pasfine.
ไม่มีอะไรไปต่อ เฮ้ยแต่เรายัง เรายังไม่ได้ลงไปข้างล่างทางนั้นเลยอะ อะไรอะไม่บอกนะว่าบอส ปั่นได้ไหมเนี่ย เรายังไม่ได้ลงไปทางนั้นอะมีอะไรหรือเปล่า ขอดูทางนี้ดิ อืม ลงไม่ได้แน่เลย หืม หืม นี่ไงจุด save save ใช่เปล่า save ใช่เปล่า โอเค มีให้คุยด้วยอ่ะคุยก่อน
Oh, oralo.
Weneda.
Sento so.
save ก่อน save ก่อน save หรือเปล่าไม่รู้เนี่ย เดี๋ยวลองออกดูดีกว่า งั้นเดี๋ยววันนี้เอาแค่นี้ก่อนละกันนะ